น้องคะ ทำบ้าบิ่นด้วยกันไหมคะ ทำบ้าบิ่นจ้ะ บ้าบิ่น บ้าบิ่นข้าวโพด น่ากินไหมคะ บ้าบิ่น บ้าบิ่นข้าวโพด บ้าบิ่นข้าวโพด ใส่มะพร้าวอ่อนพี่น้องคะ เนี่ย ปั่นเอาโลดพี่น้อง เด้อพี่น้อง ทอดทีละสามอัน เพราะกระทะมันน้อย เฮ็ดอันใหญ่ๆ โลดพี่น้องค่ะ ถ้าเขาขายอันน้อยๆ เฮาเฮ็ดกินเองอันเบ้อเร่อเลย สองอันอิ่มเลย <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดอันน้อยเนาะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หลายอยู่เด้นี่ เนี่ย แฮมๆ แซ่บๆ เหนียวๆ หอมข้าวโพด ข้าวโพดใหม่ๆ พี่น้อง เอาขึ้นก่อนเด้อบาด ใส่อันใหม่พี่น้อง เฮาเน้นเนื้อเนาะ แต่เขาเจ้าขายนี่แต่แป้งนะพี่น้อง เน้นเนื้อ แล้วก็เกลี่ยให้มันบางๆ พี่น้อง มันสุกไว กระทะเฮามันน้อย เฮ็ดแบบง่ายๆ กินพี่น้อง ของอ้วน ของอ้วน <laughs> ของอ้วนพี่น้องค่ะ สีน่ากินไหมคะ สีสันน่ากินไหมคะ ต้องไฟค่อยๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นกระทะแบบเทฟลอนนะ เราใส่น้ำมันบ่หลาย น้ำมันน้อยๆ มะพร้าวเลย มะพร้าวอ่อนนะคะ ค่อยๆ เคี่ยมันเรื่อยๆ เดี๋ยวมันไหม้ เราใส่น้ำมันน้อย อันนี้สุกแล้วพี่น้อง สามอัน อันนี้บ่แม่นไหม้ มันกรอบ <laughs> มันเกรียมพี่น้อง สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ น่ะ เห็นบ่ เป็นน้ำกล่อง คือข้าวจี่เนาะพี่น้อง คล้ายๆ ข้าวจี่ ต้องใจเย็นๆ พี่น้องค่ะ มีสຽงอันเพลงลอยมาพี่น้อง สิบ่ติดบ่เนาะ สิติดอยู่ดอก ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ หวานๆ มันๆ พี่น้อง มาเด้อ มือกล้องก็สั่นๆ พี่น้อง มือก็ได้ เอ้ย พี่น้องค่ะ สุกเรียบร้อย เทบาด ทอดส่ำนี้ก่อน เออ ฮ้อนๆ พี่น้อง บ้าบิ่นข้าวโพด เออ เป็นไง คล้ายๆ นมครกเนาะพี่น้อง <laughs> ก็จะหัวเจ้าของ สำเร็จอยู่พี่น้องค่ะ เอ้ย ฮ้อน เนี่ย หลายชิ้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยทอดอีกอันนั้น ต้องกินละอันนั้น ทอดแล้วกินฮ้อนๆ นะพี่น้อง แซ่บ เอ้ย ฮ้อนคักขนาด ตัวนี้สีสันงามโพดพี่น้อง <laughs> อยากไหม้จักหน่อย อันนี้พอดีงามเนาะ มันๆ พี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อบัดนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกียงสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง บ้าบิ่น ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ใส่มะพร้าว ใส่อันนี้นำพี่น้อง กะทิหน่อยหนึ่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย